หลังจากที่มีคนมาถามเยอะมากนะคะว่ารูปที่ซีโพสต์ในโซเชียลที่มันดูกลมๆแบบเนี้ย ทำได้ยังไงและหลายคนก็คาดเดาไปว่าน่าจะทำได้จาก application ซึ่งจริงๆเราก็แฮชแท็กอยู่ทุกครั้งว่า ต้องใช้กล้องชนิดพิเศษก็คือกล้องของ Ricoh Theta ตัวนี้เป็นตัวถ่ายค่ะ
จิ้วกัน
อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามา How to สั้นๆสักประมาณ2นาทีแล้วกันนี่คือกล้องที่ซีพูดถึง ซึ่งหน้าตาดูแบบเมทริกมากมันจะมีเลนส์งอกออกมา2ฝั่งทำให้เวลาที่เรากดถ่ายทำเนี่ย1 2 3
จิ้วกัน
แค่นี้นะคะคือคนที่นั่งตรงข้ามกันมันก็จะถ่ายได้คือมันเก็บ
Time. The yellow arc on the floor is actually a complete
จิ้วกัน
ทุกอย่างแบบ360องศาบนล่างขวาซ้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
จิ้วกัน
พอเราถ่ายอันนี้มันไม่มีจอภาพใช่ป่ะ มันก็เลยจะต้องมาทำการเปิดผ่านโทรศัพท์มือถือ ก็คุณก็เปิด Wi-Fi สมัยนี้จริงๆเดาได้ไม่ยากว่าถ้ามันไม่ต่อกับมือถือด้วย Wi-Fi มันก็จะต่อด้วย Bluetooth ใช่ป่ะ
จิ้วกัน
ให้ปุ่ม Wi-Fi ตัวนี้ขึ้นก่อนเป็นแดงๆนี้แปลว่าเปิดอยู่นะคะพอเปิดอยู่ปุ๊บ
จิ้วกัน
มันก็จะมีทีต้าตัวนี้พอมันเจอกันแล้วปั๊บเนี่ยก็จะมี application ที่มีทั้ง iPhone Android ค่ะตัวนี้ พอเปิดแอป กดไปที่ Camera รูปเมื่อกี้ที่เพิ่งถ่าย ก็จะขึ้นทันที ใช้เวลาประมาณเนี้ย ร้องเพลงรอ ทีนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นปะ นี่ถ่ายได้แบบ360องศาซึ่งเพดานมันก็เห็น สิ่งที่อยู่ตรงโต๊ะก็เห็นมันไม่เห็นอยู่แค่อย่างเดียวคือตัวกล้องเองค่ะเพราะเมื่อกี้สิกดถ่ายแบบนี้ใช่ไหม <laughs> มันเป็นกล้องที่ระยะใกล้อะมองไม่เห็นสิ่งที่สิจับอยู่ในมือ
จิ้วกัน
แล้วก็รูปที่เป็นกลมๆก็คือสิถอยภาพออกมาแบบนี้ เข้าใจยังมันก็เลยเป็นแบบนี้แต่ภาพเมื่อสักครู่ที่สิกดแค่ทีเดียวเนี่ย นะคะคุณจะซูมแล้วคุณก็ capture อย่างเงี้ยเป็นหนึ่งรูป
จิ้วกัน
หรือ จะเอาตะกล้องด้วย
จิ้วกัน
อย่างนี้เป็น2รูป เดี๋ยวคุณจะแบบให้ดูแบบแปลกๆหน่อย เข้าใจว่าคือเหมือนแชะเสร็จแล้วค่อยมาซูม capture ภาพเอาแบบนี้ในการโพสต์ แล้วก็สมมุติว่าอยากจะแชร์ว่าอยากจะแชร์ให้เห็นรอบๆเลย 360 องศาเนี่ย ให้ได้รูปแบบ 360 องศานะคะ มันก็จะบังคับเรากดแชร์ไปที่ Facebook Twitter หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซีก็อาจจะแบบโพสต์แชร์เข้าไปก่อน แล้วก็เอาลิงก์ไปปักเข้าไป มันจะมาเป็นลิงก์นึกออกปะนะก็จะให้เรากดคลิกเข้าไปดูผ่านลิงก์ถึงได้รูป 360 องศา แต่ถ้าเราอยากได้รูปมุมไหนแล้วก็กดแคปหน้าจอเอา มันก็จะได้มุมที่เราต้องการค่ะ กล้องตัวนี้มีอยู่2รุ่น รุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วย แต่มันยาวไปขี้เกียจพูด เดี๋ยวค่อยรีวิวที่ถ่ายวิดีโอแล้วกัน เพราะวิดีโอดูแล้วงงพอสมควร แต่ว่ารูปถ่ายง่ายมาก เพราะฉะนั้น love เลย จบนะ
youtube.com/Please subscribe. This is youtube.com/Please subscribe.